สวัสดีครับ โอครับ จากช่อง Ole Dishes นะครับ ช่องที่ทำอาหารสไตล์ home cooking วันนี้โอก็มีหนึ่งเมนูครับ มานำเสนอจะเป็นเมนูปอเปี๊ยะกุ้งครับ แต่ว่าของโออ่ะจะไม่ได้เอาไปทอดของโอจะเอาไปอบแทนนะครับ แต่ก็ได้ความกรอบของตัวแป้งเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆนะครับ เสียเวลาเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาวุ้นเส้นนะครับ ไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วเราก็ตัดเขาให้สั้นลงนะครับ แล้วโอก็จะขูดตัวแครอทนะครับ แล้วก็ตำสามเกลอครับ โอตำสามเกลอเสร็จแล้วเดี๋ยวโอจะไปเอาแป้งปอเปี๊ยะครับ ออกมาคลายความเย็นเขานิดนึงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวโอจะเริ่มผัดเขานะครับ ครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวโอครับจะแกะตัวหางแล้วก็ ตัดครึ่งนะครับ หรือว่าหั่นครึ่งตัวกุ้งนะครับ ครับผมเหตุผลที่เราต้องผ่าครึ่งอะครับ เวลาห่อครับมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาทานอะมันจะได้ไม่ใหญ่จนเกินไปก็พอดีคำนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดเครื่องกันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการผัดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ กลางนะครับในการผัด ใส่น้ำมันครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพอกระทะร้อน เดี๋ยวเราก็เริ่มใส่ตัวสามเกลอลงไปครับ ครับ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปผัดนะครับ ตามด้วยกุ้งครับ พอมีกลิ่นหอมแล้ว พอกุ้งอะครับเป็นสีส้มแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ผักนะครับ เขาก็ใส่แครอทไปก่อน ตามด้วยวุ้นเส้นครับ สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ครับทีนี้เราจะปรุงนะครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลครับ ผัดให้เครื่องปรุง แบบเข้าเนื้อตัวผักกับตัววุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอม ตอนนี้โอก็จะได้กลิ่นของเครื่องเทศ แล้วก็เครื่องปรุงอะครับ ก็จะเข้ากัน เดี๋ยวพอผัดเข้ากันดีอะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ ตัวต้นหอมซอยลงไปเลยนะครับ ผัดให้ต้นหอมสลดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันนะครับ หลังจากที่เราพักตัวเครื่องนะครับ เรียบร้อยแล้ว เวลาห่อครับ โดยปกติแล้วในตัวแพ็กเกจเนี่ยครับมันก็จะมีวิธี ต่างๆนะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็โออาจจะใช้แผ่นใหญ่เลย เวลาที่เราใช้อะครับ ก็ ลอกออกมาแค่แผ่นเดียว แล้วก็เก็บเอาไว้ในถุง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห้งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มห่อกัน เราก็จะใช้ไข่ไก่อะครับ ช่วยปิดแบบ ตัวแป้งนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ไส้อะครับ มันทะลักออกมาตอนเราอบ ทีนี้เราก็มาเลือกตัวไส้ โอจะห่อจนไส้หมดนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าเราจะกินแล้วเราก็ค่อย หยิบเขาออกมา เดี๋ยวถ้ามันเหลือครับ ก็คือแช่ช่องฟรีซ เวลาเราวางแป้งเราก็วางแบบให้ตัวเหลี่ยมอะครับ หันมาที่ตัวเรานะครับ แล้วก็ใส่เส้นใส่เครื่องอะครับ ไม่ต้องเยอะมาก วางไว้ตรงช่วงท้ายๆแป้ง แล้วก็เลือก กุ้งวางใส่เลยครับ ของโอเลือก2ชิ้น ครับทีนี้เราก็ พับเขา พยายามกดเขาให้แน่นๆช่วง ท้ายๆอะครับ ทีนี้เราก็ทาตัวไข่ ก่อนหนึ่งทีด้านขวา ทาให้ทั่วครับ หักเขา แล้วก็ทาตรง ปีกเขาอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ตัวแป้งมันอยู่ หักอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทา ตรงนี้ หมุนครับทีนี้ ปิดปากเขานิดนึง เนี่ยครับทำจนหมด ครับ เดี๋ยวโอก็จะลองทำเป็นถุงทองด้วย ก็ห่อคล้ายๆกับเกี๊ยวเนาะ ทีนี้ก็ แต้มไข่ ตัดตัวแป้งให้เป็นเส้นเหมือนเส้นใหญ่อะครับ ใหญ่เกินไป พับครึ่ง สูตรที่โอให้ไปอะครับ ก็จะได้ประมาณ 10 ชิ้นพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยครับ ครับผมเราก็มาถึงขั้นตอนการอบนะครับ เดี๋ยวโออะครับจะเทน้ำมัน อันนี้ใช้น้ำมันมะกอกนะครับ ลงไปที่ถาดอบ โรยไปให้ทั่วครับ แล้วก็วันนี้โอจะทานสัก 5 ชิ้น บวกกับน้องถุงทองด้วย ครับ จากนั้นก็ใส่ด้านบนเล็กน้อย ของโอใช้ไฟอยู่ที่ เปิดไฟอบอยู่ที่ 160 ไฟบนล่างแล้วก็จะอบประมาณ 10 นาทีนะครับ ครับผมพอเตาร้อนเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือครับ เดี๋ยวโอจะ ซีลเขาไม่ให้อากาศมันเข้าไปแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซได้เลย เราสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะครับ อยากกินตอนไหนก็ค่อยเอาออกมาอบหรือเอามาทอดได้ ครับผมในตัวปอเปี๊ยะครับโอก็อบเพิ่ม 10 นาทีนะครับ แล้วก็สลับไฟเปิดแต่ด้านบนเพิ่มอีก 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวโอจะเอาเขาออกมาพักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้สีประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปอเปี๊ยะอบ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ของโอจะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ธรรมดานะครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปอเปี๊ยะทอด ที่ไม่ทอดแต่ว่าเราไปอบกันเพื่อลดน้ำมัน ของโอชิมไปแล้วบางส่วนก็ค่อนข้างกรอบเลยครับ เหมือนกันเราเอาไปทอดแต่ว่าอันนี้จะใช้น้ำมันน้อยหน่อย เนาะส่วนโออะครับก็กินคู่กับน้ำจิ้มไก่ปกติ ค่อนข้างกรอบเลยครับพอๆกับ การใช้น้ำมันทอดที่สำคัญก็คือดีต่อสุขภาพเนาะ มีถุงทองด้วย ครับผมถ้าทำอาหารนะครับอย่าลืมช่อง Ole Dishes นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย